มอ.ปัตตานีของเราค่ะ ได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาฮอกกี้ กีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ 40 คัดเลือกภาค 4 ยะลาเกม เพื่อเป็นตัวแทนการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ 40 ระดับชาติ ณ จังหวัดชลบุรี พร้อมมอบเกียรติบัตรแก่นักกีฬา เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 ณ สนามฮอกกี้ คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี จัดการแข่งขันกีฬาฮอกกี้ กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 40 คัดเลือกภาค 4 ยะลาเกม ระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ ได้มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันฮอกกี้ในร่มชาย ได้แก่จังหวัดปัตตานี จังหวัดนราธิวาส และจังหวัดนครศรีธรรมราช และมีการมอบเกียรติบัตรให้กับทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ด้วย โดยได้รับเกียรติจากท่านสนั่นสนธิเมือง ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เป็นประธานในพิธีปิดและให้โอวาทแก่นักกีฬา พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บดินทร์แวลาเตะ ท่านรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษา และศิษย์เก่าสัมพันธ์วิทยาเขตปัตตานี นายปริญญาเสนาวรานนท์ผู้แทนสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดปัตตานี ผู้ฝึกสอนกองเชียร์และแขกผู้มีเกียรติได้เข้าร่วมงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ครับผมและทั้งนี้นะฮะในกิจกรรมดังกล่าวนะครับได้มีการจับฉลากหาตัวทีม ได้มีการจับฉลากหาทีมตัวแทนเจ้าภาพนะครับโดยมีท่านสนั่นสนธิเมืองนะฮะรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ซึ่งท่านก็เป็นอดีตนักกีฬาฮอกกี้ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับร่วมเป็นสักขีพยานนะครับผลการจับฉลากนะครับทีมที่ได้เป็นตัวแทนเจ้าภาพก็คือทีมจังหวัดนราธิวาสนะครับทำให้ผลการแข่งขันกีฬาฮอกกี้ในร่มประเภททีมชายนะครับกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 40 คัดเลือกภาค 4 ยะลาเกมอันดับที่ 1 ครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอันดับที่ 2 จังหวัดปัตตานี และอันดับที่ 3 จังหวัดนราธิวาสนะครับซึ่งทั้ง 3 ทีมนะครับจะผ่านเข้าสู่ฉลามเยาวชนเกมนะครับกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 40 จังหวัดชลบุรีนะครับสำหรับการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 40 นะครับฉลามเยาวชนเกมนะครับจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 23 มีนาคมถึง 3 เมษายนนะครับ 2568 และกีฬาอาวุโสครั้งที่ 7 นะครับระดับชาติข้าวหลามเกมนะฮะจะจัดขึ้นในวันที่ 20 ถึง 26 เมษายน 2568 นะครับทั้งนี้ท่านสนั่นสนธิเมืองนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี กล่าวว่าจังหวัดปัตตานีนะครับมีความพร้อมสนับสนุนเยาวชนกลุ่มนี้นะฮะอย่างเต็มที่ และเชื่อว่าการจัดกิจกรรมดังกล่าวนะครับจะช่วยพัฒนาเยาวชนให้เติบโตในการใช้ชีวิตทั้ง 5 ด้านนะครับเรามารับฟังเสียงสัมภาษณ์นะครับจากท่านสนั่นสนธิเมือง รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะครับในประเด็นการเล่นกีฬาจะช่วยพัฒนาเยาวชนให้เติบโตทั้ง 5 ด้านอย่างไร และบทสัมภาษณ์ของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ถาวรินทร์รักบำรุง อาจารย์ประจำสาขาวิชาพละศึกษามอ.ปัตตานี และนายมูฮัมหมัดอามีนวะมะ นักกีฬาฮอกกี้จังหวัดปัตตานีเชิญรับชมครับ
เรื่องของการเล่นกีฬาหรือการแข่งขันกีฬาเนี่ย จะเป็นการพัฒนา เยาวชนหรือประชาชนเราเนี่ยไปพร้อมกันในทุกๆด้านครับโดยเฉพาะ5ด้านด้านแรกที่เห็นชัดก็คือเรื่องของทางด้านร่างกายนะครับร่างกายเราแข็งแรงอันนี้เป็นธรรมชาตินะครับเพราะร่างกายแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเหล่านี้มันก็จะได้ไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าร่างกายเราแข็งแรงเป็น ทรัพยากรบุคคลของ ที่ช่วยเหลือประเทศชาติเป็นอย่างดีพอเรื่องที่ด้านที่สองนะครับเรื่องของด้านจิตใจไอ้คนที่เล่นกีฬาเนี่ยมันจะต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งแข็งแกร่งนะครับ เราต้องรู้แพ้รู้ชนะอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นที่สามเพราะเรื่องของสังคม นะครับสังคมต่างๆเหล่านี้ในมิติของการเรียนรู้กันนะเพราะในเรื่องของการแข่งขันกีฬาเนี่ยมันจะมีเรื่องของความรักมีความสามัคคีการฝึกการอะไรต่างๆเหล่านี้ทำเป็นการฝึกให้เราอยู่ในสังคมเป็นสังคมเล็กๆที่จะเป็นการฝึกเด็กให้อยู่ในสังคมใหญ่ต่อไป เพื่อที่จะให้อยู่อย่างมีคุณภาพอยู่ร่วมกันได้นะครับประเด็นที่4ก็คือในเรื่องของ อารมณ์นะครับพอเราเล่นกีฬาเนี่ยมันต้องมีการปะทะมันมีอะไรต่างๆแล้วเนี่ยมันจะต้องมีสมาธิในการมีความมุ่งมั่นนะครับเป็นการฝึกอารมณ์เราให้มีความเขาเรียกว่าสามารถควบคุมอารมณ์ในการที่จะเข้าอยู่กับเกมได้และที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของสติปัญญานะครับเพราะในการเล่นเกมเล่นอะไรต่างๆเหล่านี้มันจะต้องคิดอยู่ตลอดเป็นการใช้สมองที่ว่าทำอย่างไรที่เราจะต้องชนะคู่ต่อสู้ซึ่งอยู่ในเกมต่างๆเหล่านี้มันอยู่ในเกมของการแข่งขันกีฬาเกือบทั้งหมดนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้หากว่าเยาวชนของเราได้ใช้กีฬาเป็นสื่อในการพัฒนาต่างๆเหล่านี้แต่มันจะทำให้สังคมของเราเนี่ยมีความเข้มแข็งแล้วก็อยู่อย่างปกติสุขต่อไปครับ
ก็ในฐานะที่เราเป็นผู้ร่วมจัดนะคะก็ส่วนหนึ่งก็คือโดยพื้นฐานเนี่ยเราก็เป็น หน่วยงานที่จะต้องคอยบริการวิชาการชุมชนอยู่แล้วโดยพื้นฐานนะคะเพราะฉะนั้นพอเราได้รับหน้าที่นี้มาเนี่ยก็ได้ประสานงานกับทางมหาวิทยาลัยซึ่งก็ท่านรองวิทยาเขตนะคะก็ได้มอบหมายต่อมาที่ในสาขาพละศึกษานะคะซึ่งในของสาขาพละศึกษาเองเรามีทีมนักกีฬาที่เป็นนักกีฬาฮอกกี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นความพร้อมเรื่องสนามเรื่องอะไรเราก็มีบางส่วนนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งที่เป็นภารกิจหลักก็คือมหาลัยก็จะพยายามให้ บุคลากรหรือ ผู้ที่มีความเกี่ยวข้องในมหาลัยเราเนี่ยบริการวิชาการบริการชุมชนนะคะนะหรือสร้างเครือข่ายในเรื่องวิชาการทีนี้ในส่วนของทางสาขาเราเองเราก็เป็นเรื่องของการกีฬาเพราะฉะนั้นเครือข่ายทางการกีฬาเนี่ยมีส่วนสำคัญนะคะนะเพราะฉะนั้นทั้งเรื่องของการจัดการเรียนการสอนหรือแม้การให้บริการวิชาการ การ นำนักศึกษานะคะหรือรุ่นพี่ที่จบไปแล้วนะคะมาสร้างทีมนะคะอย่างทีมที่เรามีตอนนี้ก็จะเป็นทีมของนราธิวาสอย่างที่เราจัดแข่งนะคะทีมจากจังหวัดปัตตานีแล้วก็ทีมจากจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งก็จะมีพื้นฐานที่มีเป็นเครือข่ายอยู่ทางโซนภาคใต้อยู่แล้วนะคะทางมหาลัยก็มีส่วนสนับสนุนผลักดันนะคะเรื่องของอุปกรณ์กีฬาบ้างหรือบางส่วนเช่นพื้นที่หรือที่หลักๆที่เราทำกันอยู่ก็คือการจัดการแข่งขันนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็มีการสร้างเครือข่ายแล้วก็สร้างเยาวชนใหม่ๆขึ้นมาเพื่อจะเข้ามาทำการแข่งขัน ส่วนหนึ่งคือเป็นการผลักดันเรื่องการคุณภาพชีวิตของเยาวชนในพื้นที่เราด้วยเป็นการเปิดโอกาสอย่างกีฬาฮอกกี้เนี่ยมันไม่ใช่กีฬาที่เป็นความนิยมแต่เป็นกีฬาที่สร้างโอกาสให้กับเยาวชนบ้านเราได้เยอะมากนะคะนะเพราะฉะนั้นมหาลัยก็จะมีส่วนผลักดันในส่วนตรงนี้ด้วยส่วนหนึ่งค่ะ
การที่ผมได้มาเป็นนักกีฬาฮอกกี้ของ ปัตตานี จากตั้งแต่ที่ได้มาเก็บตัว รู้สึก อบอุ่นแล้วก็ได้สังคมใหม่ๆครับ ทั้งพี่ที่มอ แล้วก็เพื่อนร่วมทีม ทุกคนต่างช่วยเหลือกันและกันดีครับ เรื่องวินัยอย่าง บางคน นอนตื่นสายพอเริ่มมาเก็บตัวก็บางคนก็ตื่นเช้ามากขึ้น ตรงเวลามากขึ้น สุขภาพก็ เริ่มดีขึ้นครับ ดีขึ้นเลยครับ บางคนมาแบบ ร่างกายผอมอ่อนแรง พอมานี่อาหารการกินถึงแล้วก็ซ้อมถึง ออกกำลังกายตลอดทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นครับ อยากขอบคุณเพื่อนๆในทีมโค้ชเอก อาจารย์นก อาจารย์ตนแล้วก็ วาฮับครับ แล้วก็ทุกคนที่มอเลยครับ ที่ช่วยดูแลมาตลอดครับ